ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี ก็ อัปเดต เจ้า นำโชคของเรานะครับ ก็ได้ล้อมาใหม่ พร้อมยาง ก็ใส่มาจะเข้าสอง สัปดาห์แล้ว จะเข้าสองอาทิตย์แล้ว ยางหน้าเปลี่ยนออกนะครับ ยางหน้า ยางหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยางที่มากับเดิมนะ นี่ก็แม็กมือสองครับ แม็กมือสอง แม็กมือสอง ซื้อต่อเข้ามา ซื้อต่อเข้ามาในราคา สี่พันห้าร้อย พร้อมยาง ยางก็พอใช้ได้สองเส้นนะ อีกสองเส้น ไม่ค่อยสวยก็เลยเปลี่ยนออก นะครับ เปลี่ยนออก ก็ ทรงก็จะประมาณนี้นะ ข้างหน้าเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ด้านหลังเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะ มันก็จะ สไตล์คล้ายๆรถคอกหน่อย หน้าหมอบๆ หลังเชิดๆ รอบแรกมันเป็นยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ทั้งสี่เส้น พอดีอีก สองเส้น มัน ไม่สวยขึ้นแม่แรง ปั่นดูแล้ว มันเหวี่ยงเป็นรูปไข่ ก็เลยสับนะครับ ยางหลังนี่เป็นยางยางหน้านะครับ ยางของล้อหน้า ก็เอาสับมาใส่หลัง แล้วก็ เบิก ยางใหม่ มาใส่ล้อหน้า ยางก็เป็นปี ปียี่ห้า ทั้งสองเส้นเลย ครับ เป็นปียี่ห้าทั้งสองเส้น เมื่อวานไปล้างแต่พอดี ทางเข้าบ้านมันแฉะฝั่งโน้นก็เลยเปื้อนหน่อย ลักษณะ ก็จะประมาณนี้ทรงก็ หมอบหมอบ หน้าหมอบหมอบท้ายก็ เชิดเชิดหน่อย สไตล์คล้ายๆรถคอกนะ เวลาบรรทุกลงก็หน้าก็จะเชิดเชิดนะ ลักษณะก็ประมาณนี้ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอมีอะไรอัปเดต มาใหม่เดี๋ยว จะมา เสริมเติมแต่งอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม กันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ